สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนกับช่องแทนเถิดเทิงเทิงหวยลาวไทยและฮานอยนะครับผม เด่นวันนี้นะเมื่อวานนี้ ไม่ค่อยดีใช่ไหม วันนี้นะครับจับใหม่นะครับ3แถวครับ ปกติครับ41ครับมากับ3527นะครับ แถว2ครับ พิเศษครับ23มากับ5681นะครับแถว3ครับ37นะครับ VIP มากับ0561ขอดึงเด่นนะครับผม1 3ครับ มากับ5นะครับ2 7 4นะครับ13นะครับ15 12 17 14นะครับผม3มา35ครับ32ครับ37 3 34นะครับ หลักร้อยแอดแทนดึง6นะครับวันนี้มา6 6 1 3ครับ6 1 5นะครับ6 1 2 6 1 7 6 1 4 6 3 5ครับ6 3 2 6 3 7แล้วก็6 3 4นะครับผม เน้นนะครับ ทางคนเน้น3นะครับ1 3นะครับ3 5ขอ2ชุดแล้วกัน6 1 3นะครับ6 3 1แล้วก็6 3 5ครับสำหรับ หวยฮานอยนะครับผมวัน จันทร์ที่10มิถุนายนนะครับก็ขอให้โชคดีวันจันทร์นะครับหวยฮานอย ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านเนาะ เอาเป็นว่าขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับและให้กำลังใจขอให้โชคดีครับ3ตัวแตกครับ